วันนี้สมศรีจะมาแก๋งไก่ใส่วิปปิ้งครีมเนาะ อาหารโปรดจาคอบเปิ้น อันนี้เป๋นเนยนะเจ้า เนย ตั้งกระทะหื้อมันฮ้อนก่อน แก๋งเนื้ออกไก่ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยเจ้า ใส่ไก่ลงไปทอดแป๊บนึ่ง อาหารโปรดจาคอบ ชอบ ชอบกิ๋นแต๊เนี่ย ได้ทำเมินแล้วเนาะ ก๋านทำอาหารมันไม่มีสูตรตายตั๋วเนาะ ใผอยากจะทำแบบไหนก็ได้เจ้า เอาต๋ามใจ๋เฮา เอาแบบตี้เฮามักกิ๋นน่ะ ตี้เฮาชอบกิ๋นน่ะเจ้า สมศรีซื้อไก่มาแพ็คใหญ่ก็เลยต้องเก็บไว้เกิ่งนึ่งเจ้า จะแก๋งหมดก็กิ๋นหมด อันนี้ก็กลับด้านสักแป๊บนึ่งเนาะ หื้อมันเหลืองๆ เหียหน้อย ทำอาหาร บางคนก็บอกสมศรีทำอาหารเร็ว คืออยู่ตี้เนี่ยสมศรีซื้อของมาเตรียมไว้เนาะ ในบ้านน่ะมันมีทุกอย่างแล้วมันก็เลยทำไวนะคะ เหมือนอยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยเหรอ บึดก็วิ่งไปซื้อนั่น บึดก็วิ่งไปซื้อนี่ บึดก็อันนั้นหมด บึดก็อันนี้หมด อันตะกี้ใส่น้ำมะนาวลงไปด้วยเจ้า น้ำมะนาวกับเกลือกับชูรสนิดนึง แล้วก็ใส่เครื่องเทศอีสตรากองลงไปเจ้า เครื่องเทศของฝรั่งนั่นแหละ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ อันนี้สมศรีใส่ครีมลงไปเจ้า แล้วก็ตุ๋นไว้สักแป๊บหนึ่ง ถ้าใผจะใส่เป๋นกะทิก็ได้ ไม่ต้องใส่ครีมก็ได้ ใส่กะทิก็ได้เจ้า เหมือนเฮาแก๋งเนี่ยอย่างนี้แหละ แต่เพียงแต่มันไม่ได้ใส่พริกเฉยๆ มันใส่มะนาวลงไปให้มันเปรี้ยวน้อยๆ มันถึงจะอร่อยนะคะ ก็ตั้งไว้สักแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วเนาะ ลูกบ่าวไปกิ๋นข้าวตวยไปนะ
What you call this in Thai? Chicken with lemon and estragon and cream.
แกงไก่ Put little bit chili อร่อย
You think so? You try?
You try little bit, not everything, okay? That chili very hot ใช่ไหม
Yeah.
Put little bit chicken. Thai people do that.
Yeah, I cannot taste.
Because chili from yesterday, now he go come down little bit, you know. Not hot same yesterday.
Thai people eat like that. How you feel? Not feel chili เหรอ
Not really. Yeah, a little bit.
<laughs> Yeah. Thai people eat like that. Maybe you don't like, I don't know.
I don't know.
Yes, you buy a little bit chili and fish sauce. พริกน้ำปลา
I don't know.
You don't like?
Yeah, I don't know.
เอ้า
I think I do.
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้แต่ใส่
But because have so much lemon. Not easy to taste.
Yeah, you put too much lemon.
I cannot taste it.